ได้เวลาเลิกเรียนสักทีสินะ โอ้ยฉันรอเวลานี้มานานเหลือเกิน เพราะว่าฉันมีเรื่องจะมาชวนพวกเธอทำแหละ อะไรอย่างนั้นเหรอครับ คุณฟ้าชวนทำอะไรอีกแล้วครับเนี่ย นั่นสิจ๊ะ มีอะไรอย่างนั้นหรอ ใช่ มีเรื่อง มีเรื่องเลยเหรอเนี่ย เรื่องใหญ่ด้วยนะเธอ โอ้โห ขนาดไหนอะ ขนาดที่ว่ามีสวนแห่งใหม่มาเปิดที่เมืองเรายังไงล่ะ ว้าว สวนแห่งใหม่อย่างนั้นเหรอครับคุณฟ้า ใช่เลยจ้า เอ้ยดีจังเลยนะ สวนอะไรอ่ะ นี่พวกเธอเป็นคนรักชานมไข่มุกเหมือนฉันหรือเปล่า ชานมไข่มุกแบบหวานตัดขาหนึ่งแก้วค่ะป้า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้ฉันก็ชอบนะ โอ้ผมก็ชอบเหมือนกันครับคุณฟ้า อืมดีเลย งั้นฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวที่เที่ยวเล่นแห่งใหม่ของเมืองซากุระนะ อ๋อไปตอนนี้เลยนะครับคุณฟ้าครับ ใช่แล้วจ้า ไปตอนนี้เลยนะจ้า ไปยังไงล่ะ เดี๋ยวก็ก็นั่งรถกันไปไง นั่งรถฉันก็ได้หรือหรือไง หรืออยากนั่งรถบัสอ่ะ เอ่อผมว่านั่งรถบัสก็ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ อืม ก็ดีนะ อ่าไปชวนนายเพื่อนบ้านกันดีไหมเพื่อนๆ เอาดีเลยจ้า โอเคว่าเราก็ไปกันเลยดีกว่า ห้องนายเพื่อนบ้าน เพื่อนๆจะยังอยู่ไหม หรือว่ากลับกันหมดแล้วนะ นายเพื่อนบ้าน อ้าว ไม่มีใครอยู่เลย สงสัยกลับกันหมดแล้วมั้งเนี่ยเอเลยสิครับเนี่ย กลับกันหมดแล้วจะทำยังไง เราจะไปเที่ยวกันสามคนเหรอครับ เอ่อ เราคงต้องบุกไปที่บ้านนายเพื่อนบ้านแล้วแหละ อาจจะไม่ได้ขึ้นรถบัสแล้วนะเพื่อนๆ อย่างนั้นเหรอจ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป่ะ เราไปที่บ้านของนายเพื่อนบ้านกันดีกว่านะ โอเค ไปกันเลย เอาหลบหน่อยดิเพื่อน โอ้ยโทษจ้า ไปไปไปรีบไปเลย เดี๋ยวนะก่อนไป ขอขออนุญาตแวะซื้อ แวะซื้อน้ำหน่อย ฮ่าชื่นใจ โอ้พวกเธอกินเปล่าอ่ะ เออไม่เป็นไรจ้าฉันไม่หิวล่ะ ผมก็เหมือนกันครับ โอเค งั้นไปกันเลยไปบ้านนายเพื่อนบ้านกัน เอ๊ะ วันนี้แปลกจังว่าคุณครูใหญ่หายไปไหนวะ อ๋อ อยู่นั่น คุณครูใหญ่ คุณผอ สวัสดีค่ะ กลับบ้านดีๆนะเหนอ เพื่อนเร็วดิ เพื่อนวิ่งเร็ว โอ้ยผมวิ่งเร็วนะครับ คุณฟ้า โอ้ยเหนื่อยนะครับเนี่ย เอาหน้าเร็วๆเร็วๆที่เที่ยวใหม่จะเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอครับ คุณฟ้า เออเขาว่าเป็นสวนแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจ มีตลาดนัด แล้วก็อ่ามีอะไรนะอ่าคาเฟ่ชานมไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซากุระยังไงล่ะ โอ้น่าสนใจนะคะเนี่ย จะถึงบ้านนายเพื่อนบ้านแล้วทุกคนรีบๆเลย โอ้ยเดินกันช้าจริงๆเลยนะเธอสองคนเนี่ย โอ้ยไม่ได้เดินนะครับผมวิ่งเลยนะครับเนี่ย น่าวิ่งก็ให้เร็วกว่านี้หน่อยสิเอาถึงแล้ว โอ้ยนั่นไงนั่นอยู่ในบ้านฉันหรือเปล่าล่ะ นายเพื่อนบ้านฮัลโหลฉันมาแล้ว เอ่อ อะไรเนี่ย มาบ้านฉันกันทำไมเหรอ นี่นายเลิกเรียนแล้วทำไมไม่รอกลับพร้อมกันเล่า อ๋อพอดีมีเรื่องนิดหน่อยก็เลยต้องรีบกลับอะนะโทษทีโทษที แล้วมีอะไรเหรอฮะ พาเพื่อนมาด้วยนี่ ใช่นี่นายหัวหน้าห้อง และ เพื่อนสาวประจำของฉันเอง อืมอืมก็จำได้นะว่าแต่มีอะไรล่ะ อ่าคืออย่างนี้คืออย่างนี้นาย ฉันจะมาชวนนายไปเที่ยวด้วยกันล่ะนะ ไปเที่ยวเหรอที่ไหนอีกอะเธอนี่สรรหาที่เที่ยวจริงๆเลยนะ ใช่แล้วฉันสรรหาสุดๆเอ่อที่เที่ยวชัวเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากเท่าไหร่หรอกนะ จากเท่าไหร่คืออะไร จากโรงเรียนเราเท่าไหร่ อ๋อนั่นแหละอ่ายังไงต่อ มันเป็นสวนแห่งใหม่ที่มาเปิดในเมืองซากุระของเรา มาเปิดด้วยธีมแบบว่าชานมไข่มุก lover อะไรเงี้ย เออ นายชอบกินชานมไข่มุกหรือเปล่าล่ะ ดูจากสีชุดก็น่าจะชานมไข่มุกอยู่นะ ก็ก็ชอบกินอยู่นะ อร่อยดีหนุบหนุบ อ่า นั่นแหละนั่นแหละ ฉันจะมาชวนนายไปเที่ยวสวนที่ว่านั่น โอ้ยมีทั้งร้านค้าของกิน มีให้เดินชมสวน แถมยังมีบ้านพักชานมไข่มุก มีคาเฟ่ชานมไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในสักเมืองซากุระของเราด้วยนะ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่นะสนใจหรือเปล่าล่ะไปด้วยกันหรือเปล่าล่ะฮะ เออได้ได้ไปก็ได้ เยี่ยมเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็จงตามฉันมา แล้วจะไปยังไง นั่งรถไป come with me ไปเร็วไปกัน อันหลบหน่อยสิจ้ะเพื่อนสาว เออเราจะไปกันยังไงอ่ะฉันอยากเปลี่ยนชุดก่อนนะนะโอเคงั้นไปเปลี่ยนชุดกันฉันให้ยืมชุดของฉันก็ได้นะไปเลยไปเลยเร็ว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 ตามฉันมาดิ ไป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 เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เอาละเพื่อนเพื่อนพร้อมกันแล้วหรือยังจ๊ะ พร้อมมากเลยครับคุณฟ้า เออฉันก็พร้อมแล้วเธอ ฉันด้วยจ้า อ่าถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็รีบไปกันเลยดีกว่าเพื่อนเอ้ย มา เชิญขึ้นรถดิฉันได้เลยค่ะทุกคนอ่ะไปกันเถอะ เปรินเปริน เออว่าแต่ทำไม พวกเธอไม่นั่งรถดีๆล่ะ เออฉันอยากชมวิวน่ะ ฉันด้วยจ้า งั้นเหรอโอเค เฮ้ยเจข้ามถนนโอ้โหเกือบไปแล้ว แหม ไม่ดูทางเลยเนาะ นั่นสินะ นี่ใกล้ถึงหรือยังอ่ะจ๊ะเพื่อน โอ้ใกล้ถึงแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ไง ว้าวสุดยอดเลยเธอ โอ้สวยมากเลยครับที่นี่ อ่ะจอดรถ เธอเธอจอดรถแบบนี้อีกแล้วนะฟ้า มันเป็นสไตล์นะเพื่อนๆ อ้าวลงรถได้แล้ว นี่ไงเรามาถึงแล้วโมอะไรนะอะไรนะอ่าโบบาซิตี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่าโมบาซิตี้ใช่สวยสดงดงามมีสีสันใสรุ้งสวยงามไปแล้วเพื่อนๆ เอาล่ะเพื่อนๆได้เวลาเข้าไปเที่ยวกันแล้ว โอ้โหดูดิ โอ้ นี่มันบ้านชานมไข่มุกหรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยหมอนี่มายืนจ้องอยู่ว่าแต่เพื่อนๆรู้สึกไหมว่ามีคนใส่ชุดนักเรียนมาเยอะมากเลยนะเนี่ย ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะรู้งี้เราไม่เปลี่ยนชุดกันดีกว่าเอ้ยเปลี่ยนชุดก็ดีจะได้ถ่ายรูปออกมาสวยๆไง ไหนดูดิอยากดูข้างในบ้านนั่นจังเลยอะ ปามปามโอ้ เป็นให้ที่พักให้หนึ่งที่เลยนะเนี่ยสำหรับหนึ่งคน ดูมีห้องน้ำมีอาบน้ำให้เลย เยี่ยมมากเลย โอ้ดีจังเลยนะถ้าได้มาพักที่นี่ก็คงจะสนุกมากเลยนะเนี่ย เนาะใช่ไหมใช่มันแบบว่ามีร้านอาหารให้พร้อมเลยนะเนี่ยมีบ้านหลายหลังมากอะ่ะโหดูดิมีร้านอาหารต้องหลายหลาอาหารเลย <laughs> หลายอาหาร <laughs> อืมสวยมากเลยอ่ะ ดูสิตรงนั้นมีพลุอะไรด้วยอ่ะถ่ายรูปคงรถไม่ไหวแน่ๆเลยเธอ เราข้ามไปดูข้างในนู่นกันดีกว่านะโอ้ยสะพานสายรุ้ง โอ้โหสะพานสายรุ้งเพื่อนดูเร็วสะพานสายรุ้งน่ารักมากเลยอ่ะ นั่นสิถ่ายรูปคงสวยแน่ๆเลยอ่ะเธอ โอ้ยทำไมสะพานเหมือนมันติดอะไรเลยแฮะ โอ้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 ระวังระวังจุ่มสะพานนะเพื่อนๆ นี่หรอ นี่ไง นี่มันร้านชานมไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองของเราแล้วนะ ดูสิเพื่อน โอ้ใหญ่โตมากเลยอ่ะ เอ้าพนักงานไปไหนล่ะเนี่ย เหมือนพนักงานจะไม่อยู่นะ แต่ดูสินั่นน่ะนั่นมีชานมไข่มุก โอ้ มีน้ำโอ้มีซากุระมีเค้กด้วยแหละ เอ๊ะพวกเธอจะกินอะไรกันดีอ่ะ เออมีข้าวหรือเปล่าครับ ผมมีอยู่ข้าวครับคุณฟ้า ข้าวงั้นหรอ ไม่รู้สินะ แต่เอาเป็นว่านั่งก่อนดีกว่า นั่งกันเพื่อนๆเร็วมานั่งเร็ว จะได้กิน กินอะไรดีนะ นั่นสิครับ คุณฟ้าสั่งมาเลยครับ อะไรก็ได้ผมหิวแล้ว โอเค นี่มาแล้ว โอ้โห นี่มันอะไรกันคะเนี่ย นั่นสิ ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาเรามากินกันดีกว่าเพื่อนๆ อืม อร่อยใช้ได้เลยนะ โอ้นั่นสิครับ อร่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เนาะ แต่เรามาร้านชานมไข่มุก แต่เราไม่กินชานมไข่มุกได้ยังไงเนี่ย <laughs> นั่นสินะ แหม อ่ะเพื่อนๆ ไปกันดีกว่าเนาะ ไปไหนต่อเหรอจ๊ะ นี่นี่ข้างๆเนี่ย มันมีสไลเดอร์ ให้ดูด้วยแหละ ดูสิ โอ้ มีคนอยู่ด้วยแฮะ เนี่ยมีสไลเดอร์ด้วยอ่ะสวัสดีพวกนาย อ้าวสวัสดีเธอ
หวัดดีหวัดดี
อันนี้คือสไลเดอร์หรือเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วสไลเดอร์
โอ้จริงด้วยโหยคงดีไม่หยอกเลย ถ้าได้เล่น แต่ว่าไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะสิ แย่จัง ทางนู้นก็เหมือนจะมีเหมือนกันแฮะ นี่พวกเธอตรงนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วแหละ
โอ้มันเอาไว้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอเธอ
นั่นสิครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไร อาจจะเป็นที่จัดจัดงานจัดการแสดงอะไรงี้ก็ได้มั้ง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะยังไม่มีอะนะ โอ้ยโบบาซิตี้เป็นที่ดีๆเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยมเลยเนาะ ได้สิคะ เอาไว้เรามาเที่ยวกันใหม่อีกดีไหม ดูสิ มาพักกันสักคืนสองคืนก็น่าจะดีนะ มีบ้านตั้งหลายหลัง ใช่ใช่ โอ้ดีเลยครับ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ
เยี่ยมเลยเนาะ